หนูชื่อสำราญนั่นเก้งจ้ะ
ค่ะ จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ จะมาพูดเรื่อง
จะมาพูดเรื่องกาแฟไทยไทจ้ะ
ค่ะ พูดได้เลยค่ะ
จ้ากาแฟไทยไท ตอนแรกหนูไปขายสามเข่งนะคะ
สามเข่งคืออะไรคะ
สามเข่งคือมีรถมอเตอร์ไซค์ติดพ่วงสามเข่งนะจ๊ะ
ค่ะ ขายอะไรคะ
ขายทุกอย่างจะเป็นผลไม้ เป็นเนื้อเป็นอาหารกับข้าวทุกอย่างจ้ะ
อ๋อ ขายกับข้าวค่ะ ค่ะ แล้วมาเจอกาแฟยังไง
ไปเจอเพื่อนตุ๊กตาสาวตุ๊กตาแนะนำจ้ะ
ค่ะ
บอกว่า พี่ไปขายของอ่ะ เมื่อยไหมเขาบอกว่าเมื่อยอ่อนล้าบางครั้งก็ปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
ปวดแขนด้วย
ค่ะ
ลองตัวนี้ไปทานดูซิ
ค่ะ
พอวันแรกหนูก็ซื้อไปกล่องหนึ่ง
ค่ะ
เอาไปทานดูแค่วันแรกนะก็รู้ผลแล้วจ้ะ
อ๋อ
ตอนแรกน่ะตกกลางคืนหนูจะเยี่ยวมากใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
พอหนูเอาไปทานแค่ซองเดียวตกกลางคืนไม่ได้เยี่ยวเลยจ้ะ ตื่นเช้าเยี่ยวทีเดียวเลย
อืม อืม
หนูรู้สึกว่าภูมิใจมาก
อ
หนูก็เลืยกินอีกต่อไป
ม
ส่วนแขนที่หนูอะมึนใช่ไหมจับรถอะเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์
ชา มันชาใช่ไหม
ชา
ค่ะ
กินสัก2-3 ซองก็หายชาเลยค่ะ
มันช่วยระบบเลือดได้ด้วยเหรอ
จ้าหัวหนูก็ชอบปวดใช่ไหมเวลาไปพูดกับลูกค้าหนูก็ชอบโอ๊ยเวียนหัวปวดหัวไม่ค่อยอยากพูด
อืม จ้ะ
พอหนูทานไปหนูก็หายปวดทันทีเลย
เห็นผลภายในกี่ซองคะ
แค่กล่องเดียวจ้า
กล่องหนึ่งมีกี่ซอง
10 ซองค่ะ
10 ซอง ถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจจะทำยังไงคะ
ผู้สนใจก็ติดต่อหาหนูได้ค่ะ
เบอร์อะไรคะ
0831249020 ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีคนสนใจมากมาย ถ้าเกิดทานแล้วสวยเหมือนคนพูดนะคะ
จ้าผิวพรรณก็ดีด้วยนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าตาสดใสจ้าขอบคุณ
จ้าจ้า